เฮ้ย หนักๆ มาแล้ว หนักๆ มาแล้วครับ หนักๆ มาแล้ว วันนี้บังเอิญไปเจอไซมาอยู่ข้างบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปดักปูดู อันนี้ที่ไปเจอมาเป็นไซแบบนี้นะฮะ ที่บ้านเรียกไซหยง หรือว่าที่บางแห่งก็จะเรียกว่าจานบินนะครับ ลองดูนะครับว่าไซแบบเนี้ยปูมันจะเข้าดีหรือเปล่า มีอยู่ลูกเดียว เดี๋ยวเราเอาไปดักปูดูดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้าง ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะมาเอาโฟมใส่ในนี้นะครับ แล้วก็จะใส่เหยื่อ ใส่เหยื่อแล้วก็ผูกเชือกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปจมกัน เดี๋ยวเราจะทำถุงใส่เหยื่อแบบเร่งรีบกันนะครับ เราจะทำถุงใส่เหยื่อจากเศษอวนนี้นะฮะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้มันจะมีหินนะครับ ถ่วงไว้ เรียบร้อยครับ ไป เดี๋ยวเราเอาไปจมกันที่ข้างบ้านดีกว่า ไป ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายแล้วนะครับ ที่เราจะมาดักปูดำกัน อันนี้คืออยู่หลังบ้านพอดีนะครับ ไป เดี๋ยวเราเอาไซเนี่ยไปวาง อันนี้ไม่ต้องลงไปในน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะโยนลงไป นี่ ไปครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนั้นแล้วก็โยนลงไปนะครับ ที่ที่เราจะดักก็คือตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไซเนี่ยไปโยนตั้งไว้ตรงนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาดูว่าได้ปูหรือเปล่านะครับ ไป เดี๋ยวดักไซไว้ก่อน น้ำเริ่มเยอะแล้ว ครับ เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเชือกผมจะมัดไว้ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลงานกัน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เรารอคอย เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานไซที่เราดักไว้นะครับ ว่าจะมีปูเข้าบ้างหรือเปล่า บอกก่อนนะครับว่าวันนี้แค่ไซลูกเดียวนะครับ ได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวไปลุ้นกัน แล้วก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ เรามาดักที่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่านะครับ ว่าที่เราวางตั้งไว้เมื่อกี้เนี่ย ปูจะได้บ้างไหม ไปครับ น้ำเต็มพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราลงไปยกกัน ตรงนั้นนะครับ เมื่อกี้ที่เราจมไป ไป เดี๋ยวเราไปยกกันดีกว่าทางนี้นะครับ น้ำเยอะมากนะครับ ขึ้นมาถึงข้างบนเลย ถึงแล้วครับ มาลุ้นกัน นี่นะฮะ ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ มาดูกันครับ เฮ้ย หนักๆ มาแล้ว หนักๆ มาแล้วครับ หนักๆ มาแล้ว เฮ้ย ได้หอยครับ ได้หอย มันต้องมีบางอย่างผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าไป ไม่ได้ครับ สรุปภารกิจของวันนี้นะครับ ไซหยงหนึ่งลูก แล้วก็เอาไปจมปูที่หลังบ้าน ภารกิจของวันนี้ล้มเหลวนะครับ เราเอาไปจมปูเมื่อกี้มา โดยใช้ไซหยงเนี่ย ไม่ได้ปูนะครับ ไม่ได้เลย ได้หอยหนึ่งตัว บางทีนะครับ เราอาจจะไม่ถนัดก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยส่วนมากจะใช้ไซปักหรือว่าจ้างโกย หรือว่าเพื่อนๆ ที่ใช้ไซหยงหรือว่าจานบินในการหาปูอยู่ประจำเนี่ย มีเทคนิคอะไรไหมครับ ลองบอกผมหน่อยนะครับ เผื่อผมได้เปลี่ยนไปใช้บ้าง แล้วเจอกันใหม่นะครับ